สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกายภาพบำบัดโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำการออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยเบาหวานกันนะคะ โดยหลักการนะคะ การออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ก็จะเน้นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ ในระดับเบาถึงปานกลางเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีการดึงน้ำตาลนะคะ ออกมาใช้งานโดยเน้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่คือต้นแขนแล้วก็ต้นขาเรานะคะ ก่อนการออกกำลังกายทุกครั้ง เราควรมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะคะอ้อมก็จะแนะนำวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ ต้นแขนแล้วก็ขานะคะ ทั้งหมดด้วยกันนะหกท่า เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ ท่ายืดกล้ามเนื้อต้นคอนะคะ เราก็เอียงศีรษะลงด้านข้างนะคะ กดลงค้างไว้นะคะทำค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะทำสลับกันสองข้างนะคะ ยืดค้างไว้นะคะ ให้กล้ามเนื้อพอรู้สึกตึงนะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะท่ายืดท่าที่สองนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอบ่าไหล่ด้านหลังนะคะ โดยเอามือประสานกันที่ไว้ที่ท้ายทอยนะคะ แล้วก็ก้มศีรษะค้างชิดอกนะคะ ค้างไว้ ยืดค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ เหยียดแขนมาด้านหน้าค่ะพับข้อศอกดันแขนมายืดค้างไว้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำสลับกันสองข้างนะคะ ยืดค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ต่อไปเป็นการยืดกล้ามเนื้อขานะคะ โดยที่ถ้ายืดเข่าเอาส้นเท้าชิดก้นนะคะ จับค้างไว้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สำหรับใครที่ยืนทรงตัวไม่อยู่นะคะ ให้หาเก้าอี้จับได้นะคะ ยืดค้างไว้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะโดยยืดขาเหยียดขามาข้างหน้านะคะ แล้วก็งอเข่าเล็กน้อยย่อตัวลงนะคะให้กล้ามเนื้อด้านที่เหยียดนะคะรู้สึกตึงนะคะทำค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะทำสลับกันนะคะสองข้าง ยืดมาข้างหน้าแล้วนับค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะคะยืนกางขาออกนะคะหลังจากนั้นย่อตัวลงนะคะแขนจับที่ต้นขานะคะแล้วก็บิด ซ้ายนะคะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำสลับกันนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคร่างกายเรียกความพร้อมแล้วนะคะหลังจากนั้นจะเป็นการออกกำลังกายจริงนะคะโดยที่เราจะมีท่าการออกกำลังกายอะค่ะทั้งหมดห้าท่าด้วยกันนะคะเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะมาเริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะเป็นท่ายืนย่ำอยู่กับที่นะคะก็ยืน สลับแขนกับขานะคะ ซ้ายขวานะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่าที่สองนะคะเป็นท่ากางขาแล้วก็กางแขนค่ะยืนเท้าชิดกันนะคะกางขาออกยกแขนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคค่ะต่อไปเป็นท่าที่สามนะคะท่ายกขาสูง นะคะ อ่ะเหยียดแขนมาข้างหน้านะคะแล้วก็ยกขาขึ้นนับหนึ่งซ้ายขวานับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคค่ะต่อไปเป็นท่าที่สี่นะคะท่าเตะ เอาส้นเท้าแตะที่ก้นนะคะ มือเท้าเอวไว้นะคะกางขาออกเล็กน้อย ยกขึ้นมานะคะซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะท่าที่ห้าค่ะท่าชกมวยนะคะยืนกลางขาออกเล็กน้อยนะคะเอากำหมัดไว้ที่หน้าอกแล้วก็ชกไปข้างหน้านะคะซ้ายขวานับหนึ่งเหมือนกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคค่ะเราก็จบการออกกำลังกายนะคะครบทั้งห้าท่าแล้วถ้าใครยังไม่เหนื่อยก็ทำวนซ้ำต่ออีกหนึ่งรอบนะคะห้าท่าท่าละสิบห้าครั้งนะคะหลังการออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะเราก็มายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะอ่ายืดกล้ามเนื้อ คอนะคะเอียงศีรษะลงนะคะค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำสลับนะคะค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สองมือประสานไว้ท้ายทอยนะคะก้มคางชิดอกนะคะค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืดแขนนะคะ เหยียดแขนมานะคะ ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับกันนะคะ ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะท่าต่อไปนะคะ ก็เป็นท่ายืดต้นขาด้านหน้านะคะ ยกขาขึ้นมา ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำสลับกันสองข้างนะคะ ยกขาขึ้น จับค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเป็นการยืดต้นขาด้านหลังนะคะ เหยียดขามาข้างหน้านะคะ ย่อลง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับขานะคะ ยืดมาข้างหน้า ย่อลงนับค้างนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าท่าที่สามกางขาออกนะคะ ย่อขาลง เหยียดบิดลำตัวเล็กน้อย ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บิดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ เราก็จบขั้นตอนการออกกำลังกายแล้วนะคะ หลังการออกกำลังกายทุกครั้งให้สังเกตร่างกายตัวเองนะคะ ว่าเราอ่ะมีอาการหน้ามืด เวียนหัว เหงื่อออกง่าย ใจสั่นหรือเปล่านะคะ ถ้ามีอาการดังกล่าวนะคะ ให้รีบดื่มน้ำหวานหนึ่งแก้วนะคะ หรือไม่ก็อมลูกอมอะค่ะหนึ่งเม็ดนะคะ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็รีบไปพบแพทย์นะคะ ก็ขอฝากคลิปการออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยเบาหวานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Straight. Strong.